มิน่าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยกย่องสรรเสริญผู้ที่เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติ เราตถาคต สรรเสริญผู้ที่เรียน รู้ยังไงและก็ปฏิบัติตามนั้น นั่นเราจะตถาคตไม่ยกย่องสรรเสริญผู้เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติ โอ้ศึกษาไปศึกษาไปเป็นความจริงกันนะ มันก็เหมือนกับพระบาลานเปล่าพระบาลานเปล่า เอาสามเณรเป็นอาจารย์ สามเณรก็เป็นสามเณรอรหันต์ ตัวเองเรียนจนถึงขั้น ถ้าจะพูดเทียบกับปัจจุบันก็ไปเรียนเก้าประโยค จำได้หมดทุกพระสูตร เนี่ยจำได้หมดทุกพระสูตร แต่เปรตผีที่สิงในใจยังไม่รู้อ่ะ ความจดจำนั้นแหละเป็นกิเลสตัวเองก็ยังไม่ทราบตัวเองก็ยังไม่รู้ พอจดจำได้แล้วก็ว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่มีสติกำลังปัญญา มีความจำเป็นเลิศก็ว่ากันไปอีก เอาไปมาก็ไปอวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้พิเศษไปใช่ไหมล่ะ ไปมาเมื่อพระพุทธเจ้าก็ซัดเอาที่ พระใบลานเปล่าพระใบลานเปล่าเห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายก็เป็นไงล่ะ เสียใจที่ เลยไปเอาสามเณรเป็นอาจารย์สามเณรก็สามเณรอรหันต์นี่ ทิฏฐิมานะก็ลดนี่ อ้าวของผ้า เดินลงไปเอาสิ่งของในน้ำให้อาจารย์หน่อยสามเณรว่า นี่ก็คลองผ้าอย่างดีเออเดินลงไปในน้ำ สามเณรก็ดูอยู่พอจะเปียกแล้วก็เออพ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 อขึ้นมาเถอะไม่เอาแล้วเอาตอนนั้น ถ้าเถระท่านก็ขึ้นมาท่านไม่มีทิฏฐิมานะเห็นไหมล่ะ นี่เราทิฏฐิมันสูงเกินไปเนี่ย มันบั่นทอนเรื่องมรรคเรื่องผล นี่ทิฏฐิมานะนี่ ต้องทำลายมันให้ได้ เลยถูกสามเณร ทรมานทิฏฐิของพระใบลานเปล่าเห็นไหมล่ะ ทิฏฐิมานะลดปุ๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บนั่นเห็นไหมล่ะ พาไปกราบพระพุทธเจ้า พระเจ้าพระองค์ตรัสถามว่าเป็นไงล่ะลูกศิษย์เธอ ทิฏฐิ หลงเหลืออยู่หรือไม่สามเณรก็กราบทูลปั๊บเลยทิฏฐิมานะได้เบาบางไปแล้ว ขอรับ แบบนี้ เป็นผู้ที่สมควร ที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็เทศน์บท บรรลุมรรคผลไม่ได้ผ่านตอนนั้นขนาดนั้น เนี่ยพอทิฏฐิมานะ พอทิฏฐิมานะมันถูกถอนรากถอนโคน ไอ้เรามีแต่ทิฏฐิมานะดิ มึงไม่ทราบเลยว่ากูระดับไหน กูยศไหน กูเรียนถึงระดับไหนวะ <laughs> นี่นะลูกเนี่ยทิฏฐิมานะยิ่งเรียนมากยิ่งทิฏฐิมานะมาก ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะพระแม่ครูอาจารย์เหมือนพระองค์สังฆราชอย่างนั้น ท่านยิ่งเรียนท่านยิ่งลดทิฏฐิมานะนะ มันก็ต่างกันอีกใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องพูดไม่ได้สนล่ะ ศึกษาหาความรู้ ในทางด้านปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล ตัวนี้ก็คือจบมันนั่น นี่ทางเดินของมันมรรคแปดศีลสมาธิปัญญามันมีไม่มากนี่ นั่นน่ะมันอยู่ที่ใจอย่างเดียวมันไม่ได้อยู่ที่ตำราไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกมันอยู่ที่ใจเพราะใจเป็นมหาเหตุ สันดานไม่ดีใจมันก็ไม่ดีนะ สันดานทางใจมันไม่ดีนะ สันดานมันดีมันก็ดี นี่สันดานหลวงปู่มันดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่สันดานทางด้านดีอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับวงศาคณาญาติก็ตั้งใจเพื่อปฏิบัติสันดานหลวงปู่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ นั่นเป็นคนสันดานดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นนั่นเวลามาเพื่อปฏิบัติ ไม่ต้องไปพูดถึงเลย นี่เรียกว่าความอาจความหาญมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยความอาจความหาญเกิดขึ้นเพราะความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีความศรัทธาความอาจความหาญในธรรมในวินัยไม่เกิด ถ้าได้เลย พละห้าอินทรีย์ห้าพละห้าไม่เกิด อย่าลืมนะต้องเอาศรัทธาขึ้นก่อนนะ สละเป็นสละตายเลยถ้าศรัทธาขึ้นปั๊บนี่อินทรีย์ก็แก่กล้า พละกำลังก็แก่กล้า จึงเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า หรือพวกเราจะว่าไง อันนี้ไม่ได้สนใจเลยก็สนใจแต่เรื่องโทรศัพท์รถหรู เห็นไหมล่ะโทรศัพท์หรูรถหรูเงินทองไหลไหลมาเทมา โน่น ไอ้พวกเรามันไปโน่น ก็ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าใช้โทรศัพท์ และก็ใช้สิ่งที่ พวกเราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าอนุโลมด้วยเหตุด้วยผลนี่มันก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะเมื่อเห็นสมควร อันนี้มันโอ้ก็ดูแล้วก็ดูเอานะลูกนะ เห็นไหมล่ะผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นเลย ในพวกเราเป็นพระเล็กพระน้อยจะอยู่ไงเสื่อมไปหมดเลย เสื่อมเสียไปหมดเลย นี่พอเราขวางขวางปั๊บว่าเราอีกแล้ว ขณะเราไปตำหนิครูบาอาจารย์ พระหลายรูปที่ไม่มีความสัตย์ความจริงก็ยังว่าเราจะตกนรก เราไปตำหนิพระจับจ่ายใช้สอยเงินทองพระขุดดินดายาพระเทศแหล่เทศเสียง พระเล่นบ้องไฟพระขับรถเล่นพระทำเครื่องพระทำเครื่องรางของขลังขายก็ยังมาด่าเรานี่ว่าเราจะตกนรกเปรตผีตัวไหนล่ะ ผีอาจารย์ตัวไหนมาอุบัติขึ้นมา มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันหลุดนรกขึ้นมาหรือมันจริงหมาเกิดมาล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าไม่รู้บุญไม่รู้บาปมาถือพระพุทธศาสนาทำไมหรือบวชมาทำไม ถ้าไม่มีความศรัทธาหรือบวชมาทำไม หรือบวชมาแบบทิดแยมนั่นเหรอ หรือบวชมาแบบนั้นเหรอ ไม่มีความศรัทธาบวชมาเพื่อหาเงินหาทองใส่พุงเปรตพุงผีอย่างเดียว ทำไงกูจะมีเงินมีทองกันยังไงกูจะเด่นกูจะดัง ทำยังไงคนจะมาศรัทธากู เห็นไหมล่ะ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ไม่มีความเคารพในสิกขาบท ไม่พึ่งปฏิบัติตามนั้น ปฏิบัติตามใจที่เป็นเปรตเป็นผีของตัวเองนั่น นี่เนี่ยก็พวกอปีในศาสนามันเยอะนะ นี่เราจึงฮึดสู้ ก็เรื่องนี้แหละ เออถ้าเราผิดธรรมผิดวินัย มันหมู่เพื่อนคณะมาตำหนิเรานี่เราจะไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียว พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเราก็เอาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาอย่างนั้นกลับเป็นผู้ผิดไปเสีย กลับเป็นแกะดำไปเสีย คือพวกท่านทั้งหลายเป็นแกะขาวไปหมดเป็นแกะเงินแกะทองไปหมด นั่นน่ะ มันพ่นสีไว้ไหมล่ะ หรือเอาขี้ทาไว้มองดูมันเหลืองอร่ามก็เหมือนทองคำไปอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง ยิ้วตัวเองว่าเป็นตัวเองเป็นแกะ ทองไปอย่างนั้นเหรอ แต่ความเป็นจริงก็เอาขี้แล้วทาไว้เหรอ มองไปมันก็เหลืองอร่ามอยู่ไกลๆตามันดีตามันลายตาฝ้าตามัวเพราะตามีกิเลสนั่นตาเปรตตาผีมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นขี้เป็นทองคำใช่คำนี้นะ นั่นแหละเรา มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก ทีนี้เวลาพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้พวกเราจะทำไงล่ะ ฮะที่พระผู้เล็กผู้น้อยผู้ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบตามทางตามวินัยนี่ พวกเราจะทำยังไงอ่ะ โดนหาเรื่องโดนกันแกล้ง สารพัดล่ะ พอจะไป หาพระที่เด่นดังหน่อยเขาก็เงินฟาดหัวเอาซะเอาเงินฟาดปากก็ซะเอาเงินฟาดตาเอาซะ ถอยออกมาเพราะอำนาจกันมันแรงกว่า เห็นไหมล่ะ มันก็เต็มโลกเต็มสงสารนี่จะว่าไง พอเราพูดกันนี่ก็ผิดหมดผิดหมดผิดหมด ยศถาบรรดาศักดิ์นี่มันถูกหมดถูกหมดเนี่ย แล้วทำไมจึงไม่เอาธรรมเอาวินัยนั่นน่ะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ เวลาที่จะตรวจสอบกันทำไมจึงไม่เอาธรรมเอาวินัยมาตรวจสอบกันหรืออะไรมาตรวจสอบกัน แล้วยศถาบรรดาศักดิ์จะเอาหน้าที่การงานที่เป็นเปรตเป็นผีมาตรวจสอบกันอย่างนั้นเลย เหมือนที่หลวงตานั่น ตาบัวเราออกสงเคราะห์โลกนั่นแหละ ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ รวมตัวกัน เพื่อจะตัด คำสอนพระพุทธเจ้าออก เห็นไหมหลวงตาก็ชีวิตแรกเลยเห็นไหมล่ะ สัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาน ในช่วงนั้นน่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระจะตัดคำว่าเทวดาออก แต่เพียงจะบอกว่าสัทธามนุษย์สานังพุทโธภควานหลวงตาก็ไม่ยอมที่ โอ้มันก็เหมือนประมาทพระพุทธเจ้า หลวงตาก็ซัดเลยนั่นแหละมันเปรตผีกันเลยไง อย่างนั้นก็ลบล้างหลักธรรมะของของพระเจ้าไปหมดที่หลวงตาบัวท่านว่า เห็นไหมล่ะ กระเทือนไหมล่ะ นี่พอพูดถึงนี่ก็เล่าผิดหมดผิดหมดก็เพราะนี่แหละก็เหมือนบักทิดแย้มมันนี่แหละ นั่นน่ะ เป็นเจ้าคณะภาคด้วยเป็นเจ้าพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ด้วยนะ มันก็ไม่เห็นนี่ไม่เห็นเทวดาที่ ไม่เห็นนรกที่ไม่เห็นสวรรค์ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อนี่ นั่นน่ะก็จะตัดออกที่